โอเค มาเจาะกันเลยดีกว่า ตอนนี้วงการวอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์นี่คือแบบว่า อืม ฮือฮาสุดๆ ไปเลย โดยเฉพาะทีมชาติอาลาสฟิลิปปินัสที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงจริง ๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรอยู่เบื้องหลังเส้นทางความสำเร็จล่าสุด แล้วก็อนาคตของพวกเธอนี่มันดูเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะ มีทั้งข่าวบทความกีฬาเอ่อรายงานจาก พี เอ็น วี เอฟ
ค่ะ สหพันธ์ฟิลิปปินส์
ใช่ครับ แล้วก็ เอฟ ไอ วี บี สหพันธ์นานาชาติด้วย มีข้อมูลผู้เล่นจากวิกิพีเดีย แล้วก็ความเห็นน่าสนใจจากแฟน ๆ ด้วยล่ะ เป้าหมายเราวันนี้คือมาดูกันว่า อะไรคือเครื่องยนต์หลัก ๆ ที่ขับเคลื่อนให้อาลาสฟิลิปปินัสพุ่งขึ้นมาเร็วขนาดนี้ ทั้งเรื่องผู้เล่น โค้ชสหพันธ์ แล้วก็แน่นอน แฟน ๆ คาดหวังอะไรกันบ้าง เปิดมาด้วยเรื่องใหญ่ล่าสุดเลย คืออาลาสฟิลิปปินัสเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญเงิน เอ วี ซี Women's Volleyball Nations Cup สองพันยี่สิบห้า ที่เวียดนาม
โอ้โห สุดยอดเลย
ถึงจะแพ้นัดชิง แต่นี่คือครั้งแรกเลยนะที่ฟิลิปปินส์เข้าชิงรายการระดับ เอ วี ซี ได้ มันปังมากจริง
ใช่ค่ะ เหรียญเงินครั้งนี้สำคัญกว่าแค่ผลในสนามนะคะ มันคือเครื่องยืนยันเลยว่าทีมพัฒนามาตลอดจริง ๆ ลองดูอันดับโลกสิคะ จากที่เคยอยู่ร้อยกว่าๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับ ร้อยห้าสิบหก
ๆ ครับครับจำได้
พุ่งมาที่ สี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันสะท้อนการทำงานหนัก ระบบที่ดีขึ้นจริง ๆ แถมยังมีรางวัลส่วนตัวอีก ทั้งเจียเดกริสแมนได้ Best Setter
กัปตันทีมคนเก่ง
ใช่ค่ะ Angel Canino ก็ Best Outside Spiker แล้วก็ Dell Palomata ได้ Best Middle Blocker ด้วย มันบอกเลยว่าผู้เล่นเขามีศักยภาพสูงจริง ๆ อยู่ในทีมตอนนี้แล้ว
พอพูดถึงผู้เล่นนี่ ตอนนี้เหมือนเป็นยุคใหม่ของทีมเลยนะ มีดาวรุ่งที่แบบน่าจับตามากๆ อย่างเอนเจลเคนิโน เบลล่าเบเลนไชน่าทิทูล่า พวกนี้ฟอร์มแรงมาจากระดับมหาวิทยาลัยเลย ยู เอ เอ พี
ใช่ใช่เด็กๆ กลุ่มนี้เก่งมาก
แล้วก็เริ่มมาฉายแววในทีมชาติแล้วด้วย การกลับมาของตัวเก่าอย่างกัปตันเจียเดกุสมันอีก บวกกับผู้เล่นใหม่ที่เสริมเข้ามาใน วี ที วี Cup สองพันยี่สิบห้า อย่างบรูคแวนซิเกิลกับ เอ็ม เจ Phillips
อ๋อสองคนนั้น
คนนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ เขาอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการสนับสนุนจาก เอฟ ไอ วี บี นะ แล้วจะคุมทีมต่อไปจนถึง ซีเกม สองพันยี่สิบห้า เลย อันนี้คือการสร้างความต่อเนื่องที่แบบจำเป็นมาก ๆ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ การตัดสินใจพักตัวหลักดาวรุ่งบางคนอย่างเบเลน คานิโน นิตุรา โซโลมอน ใน วี ที วี Cup
ใช่ใช่เห็นข่าวอยู่ครับ
เพื่อให้พวกเขาสดสำหรับ ซี วี League มันแสดงให้เห็นเลยว่าทีมงานมองไกลไม่ใช่แค่ผลงานเฉพาะหน้า แต่เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อเป้าหมายระยะยาวด้วย
การบริหารจัดการนี่ต้องยกเครดิตให้ พี วี เอฟ ที่เข้ามาดูแลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีโครงการ Volleyball Empowerment จาก เอฟ ไอ วี บี มาช่วยสนับสนุนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การสนับสนุนจากทั้ง พี เอ็น วี เอฟ เอง แล้วก็ความช่วยเหลือจากองค์กรระดับนานาชาติอย่าง เอฟ ไอ วี บี รวมถึงแรงหนุนจากภาคเอกชนด้วยนะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ โครงการ Volleyball Empowerment เนี่ยไม่ใช่แค่ส่งโค้ชเดบริโตมาอย่างเดียวนะคะ แต่ยังรวมถึงการสนับสนุนด้านอุปกรณ์ เทคนิคต่างๆ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยต่อการยกระดับมาตรฐานการเล่น แล้วก็ผลงานในสนามที่เราเห็นเห็นกัน
ครับ ชัดเจนขึ้นเยอะ
อันดับโลกที่พุ่งขึ้นก็เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยค่ะ
ความสำเร็จแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าทำให้แฟน ๆ ตื่นตัวแล้วก็คาดหวังมากขึ้นไปอีก ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นน่าสนใจที่เห็นมีการพูดคุยกันในกลุ่มแฟน ๆ เหมือนกันครับ คือเรื่องการเปรียบเทียบราคาตั๋วเข้าชม
อ๋อ เรื่องตั๋วเหรอคะ
ครับ อย่างตอนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก กับราคาตั๋วรายการระดับภูมิภาคที่ฟิลิปปินส์เคยจัดเนี่ย มีเสียงสะท้อนมาว่าตั๋วที่ไทย ถึงแม้จะเป็นรายการใหญ่กว่า กลับรู้สึกว่า เออ มันเข้าถึงง่ายกว่า
ประเด็นเรื่องราคาตั๋วเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนความผูกพัน ความคาดหวังที่แฟน ๆ มีต่อทีมที่กำลังทำผลงานได้ดี การจัดการแข่งขันให้แฟนเข้าถึงง่าย รู้สึกคุ้มค่าเนี่ย เป็นส่วนสำคัญในการสร้างแล้วก็รักษาฐานแฟนคลับเลยนะ เรื่องนี้อาจจะชี้ให้เห็นถึงความท้าทายของ พี เอ็น วี เอฟ เหมือนกันในการบริหารจัดการด้านการตลาด ให้มันสอดคล้องกับความนิยมที่เพิ่มขึ้นเร็วมากๆ
อืม จริงด้วยครับ
มันคือโจทย์ที่ต้องปรับสมดุลระหว่างการสร้างรายได้ กับการรักษาความรู้สึกดีๆ ของแฟนๆ ซึ่งสำคัญต่อบรรยากาศการเชียร์ในระยะยาวมากๆ ค่ะ
สรุปภาพรวมตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์ดูเหมือนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริง ๆ นะครับ ทั้งผลงานในสนามที่จับต้องได้ ดาวรุ่งที่พร้อมจะก้าวขึ้นมา การสนับสนุนที่เป็นระบบจากโค้ชจากสหพันธ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความสนใจจากแฟน ๆ ที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ด้วยส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวของผู้เล่นยุคใหม่ ความคาดหวังที่สูงขึ้นจากแฟนๆ แล้วก็การวางแผนอย่างต่อเนื่องของสหพันธ์ คำถามสำคัญที่เราจะต้องขบคิดกันต่อก็คือ อะไรจะเป็นปัจจัยชี้ขาดจริง ๆ ที่จะผลักดันให้อลัสฟิลิปินัสก้าวข้ามไปอีกขั้น สู่การกลับมาคว้าเหรียญทองซีเกมส์ให้ได้อีกครั้งหลังจากที่รอคอยกันมานานหลายสิบปี
นั่นสิครับ น่าคิดมาก
นี่คือความท้าทายที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ
ช่อง ASEAN Comments อัปเดต
จะเปิดมาด้วยเรื่องใหญ่ล่าสุดเลย คืออาลัสฟิลิปปินัสเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ คว้าเหรียญเงิน เอ วี ซี Women's Volleyball Nations Cup สองพันยี่สิบห้า ที่เวียดนาม
โอ้โห สุดยอดเลย
ถึงจะแพ้นัดชิง แต่นี่คือครั้งแรกเลยนะที่ฟิลิปปินส์เข้าชิงรายการระดับ เอ วี ซี ได้ มันปังมากจริง
ใช่ค่ะ เหรียญเงินครั้งนี้สำคัญกว่าแค่ผลในสนามนะคะ มันคือเครื่องยืนยันเลยว่าทีมพัฒนามาตลอดจริง ๆ ลองดูอันดับโลกสิคะ จากที่เคยอยู่ร้อยกว่าๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับ ร้อยห้าสิบหก
ครับครับจำได้
พุ่งมาที่ สี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันสะท้อนการทำงานหนัก ระบบที่ดีขึ้นจริง ๆ แถมยังมีรางวัลส่วนตัวอีก ทั้งเจียเดกริสแมนได้ Best Setter
กัปตันทีมคนเก่ง
ใช่ค่ะ Angel Canino ก็ Best Outside Spiker แล้วก็ Dell Palomata ได้ Best Middle Blocker ด้วย มันบอกเลยว่าผู้เล่นเขามีศักยภาพสูงจริง ๆ อยู่ในทีมตอนนี้แล้ว
พอพูดถึงผู้เล่นนี่ ตอนนี้เหมือนเป็นยุคใหม่ของทีมเลยนะ มีดาวรุ่งที่แบบน่าจับตามากๆ อย่างเอนเจล เคนิโน เบลล่า เบเลน ไชน่า ทิทูล่า พวกนี้ฟอร์มแรงมาจากระดับมหาวิทยาลัยเลย ยู เอ เอ พี
ใช่ใช่เด็กๆ กลุ่มนี้เก่งมาก
แล้วก็เริ่มมาฉายแววในทีมชาติแล้วด้วย การกลับมาของตัวเก่าอย่างกัปตันเจียเดกุสมันอีก บวกกับผู้เล่นใหม่ที่เสริมเข้ามาใน วี ที วี Cup สองพันยี่สิบห้า อย่างบรูคแวนซิเกิลกับ เอ็ม เจ Phillips
อ๋อสองคนนั้น
คนนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ เขาอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการสนับสนุนจาก FIVB นะ แล้วจะคุมทีมต่อไปจนถึงซีเกม สองพันยี่สิบห้า เลย อันนี้คือการสร้างความต่อเนื่องที่แบบจำเป็นมาก ๆ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ การตัดสินใจพักตัวหลักดาวรุ่งบางคนอย่างเบเลน คานิโน นิตุรา โซโลมอน ใน วี ที วี Cup
ใช่ใช่เห็นข่าวอยู่ครับ
เพื่อให้พวกเขาสดสำหรับ ซี วี League มันแสดงให้เห็นเลยว่าทีมงานมองไกลไม่ใช่แค่ผลงานเฉพาะหน้า แต่เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อเป้าหมายระยะยาวด้วย
การบริหารจัดการนี่ต้องยกเครดิตให้ พี วี เอฟ ที่เข้ามาดูแลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีโครงการ Volleyball Empowerment จาก FIVB มาช่วยสนับสนุนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ การสนับสนุนจากทั้ง พี เอ็น วี เอฟ เอง แล้วก็ความช่วยเหลือจากองค์กรระดับนานาชาติอย่าง FIVB รวมถึงแรงหนุนจากภาคเอกชนด้วยนะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ โครงการ Volleyball Empowerment เนี่ยไม่ใช่แค่ส่งโค้ชเดบริโตมาอย่างเดียวนะคะ แต่ยังรวมถึงการสนับสนุนด้านอุปกรณ์ เทคนิคต่างๆ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยต่อการยกระดับมาตรฐานการเล่น แล้วก็ผลงานในสนามที่เราเห็นเห็นกัน
ครับ ชัดเจนขึ้นเยอะ
อันดับโลกที่พุ่งขึ้นก็เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยค่ะ
ความสำเร็จแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าทำให้แฟน ๆ ตื่นตัวแล้วก็คาดหวังมากขึ้นไปอีก ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นน่าสนใจที่เห็นมีการพูดคุยกันในกลุ่มแฟน ๆ เหมือนกันครับ คือเรื่องการเปรียบเทียบราคาตั๋วเข้าชม
อ๋อ เรื่องตั๋วเหรอคะ
ครับ อย่างตอนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก กับราคาตั๋วรายการระดับภูมิภาคที่ฟิลิปปินส์เคยจัดเนี่ย มีเสียงสะท้อนมาว่าตั๋วที่ไทย ถึงแม้จะเป็นรายการใหญ่กว่า กลับรู้สึกว่า เออ มันเข้าถึงง่ายกว่า
ประเด็นเรื่องราคาตั๋วเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนความผูกพัน ความคาดหวังที่แฟน ๆ มีต่อทีมที่กำลังทำผลงานได้ดี การจัดการแข่งขันให้แฟนเข้าถึงง่าย รู้สึกคุ้มค่าเนี่ย เป็นส่วนสำคัญในการสร้างแล้วก็รักษาฐานแฟนคลับเลยนะ เรื่องนี้อาจจะชี้ให้เห็นถึงความท้าทายของ พี เอ็น วี เอฟ เหมือนกันในการบริหารจัดการด้านการตลาด ให้มันสอดคล้องกับความนิยมที่เพิ่มขึ้นเร็วมากๆ
อืม จริงด้วยครับ
มันคือโจทย์ที่ต้องปรับสมดุลระหว่างการสร้างรายได้ กับการรักษาความรู้สึกดีๆ ของแฟนๆ ซึ่งสำคัญต่อบรรยากาศการเชียร์ในระยะยาวมากๆ ค่ะ
สรุปภาพรวมตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงฟิลิปปินส์ดูเหมือนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริง ๆ นะครับ ทั้งผลงานในสนามที่จับต้องได้ ดาวรุ่งที่พร้อมจะก้าวขึ้นมา การสนับสนุนที่เป็นระบบจากโค้ชจากสหพันธ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความสนใจจากแฟน ๆ ที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ด้วยส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวของผู้เล่นยุคใหม่ ความคาดหวังที่สูงขึ้นจากแฟน ๆ แล้วก็การวางแผนอย่างต่อเนื่องของสหพันธ์ คำถามสำคัญที่เราจะต้องขบคิดกันต่อก็คือ อะไรจะเป็นปัจจัยชี้ขาดจริง ๆ ที่จะผลักดันให้อลัสฟิลิปินัสก้าวข้ามไปอีกขั้น สู่การกลับมาคว้าเหรียญทองซีเกมส์ให้ได้อีกครั้งหลังจากที่รอคอยกันมานานหลายสิบปี
นั่นสิครับ น่า